ถัดไปนะคะเป็นฟีเจอร์ตอบตามโพสต์นะคะ ก็คือถ้าโพสต์ไหนที่เราไม่ต้องการให้เขาคอมเมนต์ แบบที่เราตั้งอัตโนมัติไว้อะค่ะ เราก็สามารถคลิกตรงนี้ค่ะ ตอบตามโพสต์ เลือกเพจตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าโพสต์เนี้ยมินต้องการให้ เอ่อเวลาลูกเวลาเขาตอบเนี่ย ให้ตอบกลับไปว่า สนใจสีกะปินะคะ เราก็จะได้รู้ว่าลูกค้าสนใจสีอะไร แล้วก็ติ๊กตรงนี้ค่ะ ตอบคอมเมนต์เข้า inbox แล้วก็ตอบกลับไปว่าพี่สนใจสี กะปิ ไซส์อะไรคะ อะไร คะ อ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้ตอบคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ถ้าโพสต์ไหนที่เราไม่ต้องการให้มีการตอบกลับไปนะคะ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ ไม่ตอบโพสต์นี้ ในกรณีที่เราแบบโพสต์เป็นอัพความรู้หรือว่าเป็นข่าวสารแชร์อะไรต่างๆมาหน้าเพจนะคะ เราไม่ต้องการให้มันดึงเข้าแชท แล้วก็คลิกไม่ตอบโพสต์นี้นะคะ แบบนี้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถัดไปเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยเพิ่มยอดขายได้ ตัวนี้ก็คือการ broadcast นะคะ ก็มาคลิกตรงนี้เลยค่ะ broadcast นะคะ โอเค แล้วก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ บวก broadcast ซึ่งเขาจะบอร์ดได้ ย้อนหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสมมติว่ามิ้นบอร์ดตอนนี้มันก็จะนับ ถอยหลังจากนี้ไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลังว่าใครที่ทักมาค่ะ มันก็จะส่งข้อความที่เราต้องการไปหาลูกค้าคนนั้นนะคะ พอนโยบาย Facebook ก็คือบอร์ดได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้อนหลังนะคะ ถ้าเกินอาจจะโดนผิดนโยบายได้ อ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กเลือกเพจตรงนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กเลือก เราสามารถอัพรูปภาพได้นะคะ ว่าเราจะบอร์ดอะไร สมมติว่าเรามีโปรโมชั่นหรือว่าเป็นแบบ สินค้าเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าที่แบบทักมาเมื่อวานนะคะ ที่เขารอโอน แล้วเขาเห็นปุ๊บเขาจะกลับมาโอนเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ สั่งวันนี้ สองชุด เหลือเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวอย่างแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เราสามารถตั้งค่าด้วยได้ด้วยนะคะ ว่าจะให้เขาบอดแคสต์ทันที หรือว่าจะระบุวันที่และเวลาตรงนี้นะคะ ถ้าระบุวันที่เราก็ระบุได้เลยว่าเราจะให้บอร์ดตอนกี่โมง วันที่เท่าไหร่นะคะ แบบนี้ อ่ะแต่ถ้าถ้าจะบอร์ดทันทีก็คืออันแรก เดี๋ยวจะลองบอร์ดให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก บันทึกก็คือมันก็จะเริ่มบอร์ดเลยนะคะ เห็นมันนิ่งๆอย่างนี้ก็คือมันกำลังบอร์ดนะคะ อ่ะ เห็นไหมมาละ นี่ค่ะ มันก็จะส่งเข้าแชทลูกค้าแบบนี้ โปรโมชั่นพิเศษสั่งวันนี้ สองชุดเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวอย่างที่มันจะส่งไปหาลูกค้าประมาณนี้ค่ะ แชทมันอาจจะไหลลงมาข้างล่างหน่อยนะคะ อันนี้ก็ต้องให้แอดมินคอยคอยเช็คดูว่าคนไหนยังไม่ตอบ